Yeah. Pussy boy doing that boasting. When I'm pulling up, he be choking. Not on my ride, I be toting. Snatching so right out his clothing. Yeah. No bullshit, I be playing for keeps. Back to the wall, I ain't showing mercy. Wanna check me, bitch, I got the receipts. I don't take kindly no bitches on me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตก่อนส่งมอบนะครับ เป็น Mazda CX30 สองจุดศูนย์ รุ่น Carbon Edition นะครับ คันนี้จะเป็นสีเทา Machine Grey ก็เดี๋ยวเราไปดูครับคันนี้นะครับ เตรียมตัวส่งมอบในวันนี้นะ เป็นรถของพี่นัทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างครับ ก็ไปชมกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda CX30 รุ่น Carbon Edition นะครับ คันนี้จะเป็นสีเทา Machine Grey นะครับ ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ บวกค่าสีเทา Machine Grey หมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับในรุ่น Carbon Edition คันนี้นะฮะ รุ่นคาร์บอนนะครับจะเป็นสเปคออปชันเดียวกับรุ่น SP นะครับ แต่ว่ามีการปรับแต่งอุปกรณ์นะครับให้เป็นสีดำนะเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัวสีจะมีอยู่ สอง สีนะครับ เป็นสีเทา Machine Grey และสีเทา Poly Metal Grey นะครับ คันนี้ก็เตรียมตัวส่งมอบนะครับ อันนี้คุณลูกค้าจะมารับรถในวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งครับสำหรับคันนี้นะครับว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้าง เน้นใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ ในเรื่องของสเปคแล้วก็ออปชันนะครับคันนี้นะครับจัดเต็มนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด พร้อมระบบความปลอดภัยแบบครบถ้วน ตัวล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นโทนสีดำเข้มแบบนี้เลยนะครับ เฉพาะในรุ่นคาร์บอนนะครับ ครอบกระจกเนี่ยที่มีมา standard ตัวรถก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ภายนอกเนี่ยคันนี้จะมีติดตั้งเป็นชุดคิ้วกันสาดนะครับ เป็นของแท้นะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ ส่วนถัดมาจะมีฟิล์มกันรอย Piano Black นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เราติดฟิล์มให้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ตรงนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบริเวณ Piano Black เนี่ยเป็นรอยได้ง่ายมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ติดฟิล์มเนี่ยรีบไปติดฟิล์มก่อนเลยนะฮะ อันนี้มีตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับคันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงของ Bose นะครับ ซึ่งเป็นสเปคเดียวกับรุ่น SP อยู่แล้วนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยเรามีติดตั้งเป็นฟิล์มกันรอย Piano Black ภายในมาให้นะครับ ก็จะมีชุดนี้ หนึ่ง ชุดนะครับ ทั้งหมดเลยนะ รวมถึงครอบเกียร์ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ติดให้เรียบร้อยนะครับ มีฟิล์มให้เรียบร้อย ภายในจะเป็นเบาะสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเบอร์กันดีนะ สีออกแดงเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นหนังนะครับ แผงประตูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับ อันนี้ นี่ เฉพาะรุ่น Limited Edition นะครับ ในรุ่นคาร์บอน นี่ครับ เดินเป็นด้ายสีแดงก็ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พร้อม Memory ได้ สอง ตำแหน่งนะสำหรับ cx30 นะครับ ส่วนถัดมานะครับ มีติดตั้งเป็นชุด scuff plate มาให้นะครับ นี่เป็นของแท้นะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ อันนี้สำหรับภายในนะ ด้านบนนะครับ มีหลังคาสลูปนะครับ เป็นสลูปไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ในส่วนถัดมาครับ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นของแท้จาก Mazda เลยนะครับ พร้อมติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ คันนี้ก็เป็นเน้นใช้งานนะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะมี นี่ นี่ก็ทำการติดฟิล์มให้เรียบร้อย ภายในก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น cx30 Carbon นะครับ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย อันนี้เป็นในส่วนของหน้าปัดนะครับ หน้าปัดตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนมุมมองผ่านตรงนี้ได้ นี่เราจะมีปุ่ม Info นะ พอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้านะครับ ใครที่ชอบแบบดิจิตอลก็สามารถเปลี่ยนผ่านปุ่ม Info ตรงนี้ได้เลย อันนี้หน้าจอนะครับ เป็นขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะฮะ แอร์จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ ที่เราสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้ หรือว่าจะซิงก็ได้ นี่ ตัวนี้ไม่มี Wireless Charge นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ Apple CarPlay เนี่ย สามารถเสียบผ่าน ยู เอส บี พอร์ตด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีมาให้นะครับ พร้อม Auto Hold นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น Multi Function พร้อม Adaptive Cruise Control นะครับ ที่เราสามารถแปรผันความเร็วอัตโนมัติ ไม่มี Stop and Go นะครับ ในรุ่นนี้ Sport Paddle Shift นะครับ ทางด้านหลัง นี่ เอาไว้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ปรับเกียร์ได้ หก สปีดนะครับ ตรงนี้จะมีค่าความเร็วนะครับ เป็น Windshield Active Driving Display แสดงความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ใช้งานด้วย สามารถเปิดปิดการใช้งานได้นะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ มันจะยิงสะท้อนขึ้นกระจกไปเลยนะครับ สำหรับคนขับถึงจะเห็นนะครับ ไฟในรถนะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสีขาวเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเลยรอบคัน กระจกตัดแสงนะครับ เวลาเจอแบบรถไฟแรงๆมาเนี่ย ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ drop ไฟให้นะครับ ก็ในเรื่องของการขับขี่ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับ นี่ปกติจะมีแค่บานคนขับใช่ไหมครับ อันนี้ในในรุ่นนี้เนี่ยเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานเลย ที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายครับ มีถาดท้ายแถมให้นะครับ เป็นของแท้อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คอุปกรณ์นิดนึง ด้านล่างนะครับก็จะมียางอะไหล่มาให้นะครับ เป็นที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นชุดซับวูเฟอร์ของ Bose นะครับ นี่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบถ้วน อันนี้ก็ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงต่างๆ อันนี้เป็นบริเวณปุ่มนะครับ ปุ่มไฟฟ้านะสำหรับประตูท้าย ตัวนี้ไม่มี kick sensor นะครับ นี่ ด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ แล้วก็กล้องที่เป็นกล้องมองหลังนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ รองรับการใช้งานท่อคู่นะครับ อันนี้เป็นท่อออกจริง ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มระบบนะครับ สวยมากครับคันนี้ เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะฮะ คันนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ก็เตรียมตัวพร้อมส่งมอบนะครับ วันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่สนใจ Mazda CX30 รุ่นคาร์บอนอยู่นะครับ วัสดุพรีเมียมมากครับ สำหรับ Mazda CX30 นะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ตอนนี้เรามีแคมเปญฟรี Mazda Ultimate Service ห้า ปีนะฮะ อยากดาวน์เท่าไหร่ออกรถแบบไหนมาคุยกันได้ครับ จัดให้ได้ทุกแบบนะฮะสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวส่งมอบรถก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ จะเอารถรุ่นอะไรมาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ชมกันก็รอกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ